สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนำทุกท่านครับมาชมบรรยากาศของเวทีรณรงค์ครับ ของทางสมาคมผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในเรื่องของโรคมะเร็งในท่อน้ำดีพยาธิใบไม้ในตับนะครับซึ่งนำโดยครับท่านนายกสมาคมผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านประยูรบุญพิมลนะครับพร้อมด้วยครับท่านผู้จัดการสมาคมผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณอาภรณ์อัฏฐาโสพร้อมด้วยนะครับศิลปินจิตอาสาครับหมอลำพื้นบ้านครับคุณไพบูลย์ผิวไทยสงฆ์หรือว่าหมอลำไพบูลย์เสียงทองนะครับโดยการรณรงค์ครับของทางสมาคมผู้บริโภคร้อยเอ็ดนะครับเราได้ออกให้ความรู้นะครับกับสถาบันการศึกษามากกว่า 20 อำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมนำทุกท่านครับเข้าชมบรรยากาศสดๆนะครับในเวทีของการรณรงค์ในครั้งนี้ครับเชิญครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนำทุกท่านครับมาชมบรรยากาศของเวทีรณรงค์ครับ ของทางสมาคมผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในเรื่องของโรคมะเร็งในท่อน้ำดีพยาธิใบไม้ในตับนะครับซึ่งนำโดยครับท่านนายกสมาคมผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านประยูรบุญพิมลนะครับพร้อมด้วยครับท่านผู้จัดการสมาคมผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณอาภรณ์อัฏฐาโสพร้อมด้วยนะครับศิลปินจิตอาสาครับหมอลำพื้นบ้านครับคุณไพบูลย์ผิวไทยสงฆ์หรือว่าหมอลำไพบูลย์เสียงทองนะครับโดยการรณรงค์ครับของทางสมาคมผู้บริโภคร้อยเอ็ดนะครับเราได้ออกให้ความรู้นะครับกับสถาบันการศึกษามากกว่า 20 อำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมนำทุกท่านครับเข้าชมบรรยากาศสดๆนะครับในเวทีของการรณรงค์ในครั้งนี้ครับเชิญครับ
ค่ะข้าพเจ้านางอาภรณ์อัฏฐาโสผู้จัดการสมาคมผู้บริโภคร้อยเอ็ดรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้บริการโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์กรุณาให้เกียรติมาเปิดเวทีรณรงค์หมอลำและตลกพื้นบ้าน โรคมะเร็งท่อน้ำดีหรือพยาธิใบไม้ตับนะคะ และปัญหาการสร้างเสริมป้องกันโรคของเขตนะคะโครงการรณรงค์การสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตนเองในชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ปัญหามะเร็งท่อน้ำดี หรือพยาธิใบไม้ในตับเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของภาคอีสานและเป็นวาระของคนอีสานสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นวาระของคนร้อยเอ็ดด้วยนะคะและสิ่งที่สำคัญนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดอันดับหนึ่ง ของภาคอีสาน นะคะซึ่งทางโครงการได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต7ขอนแก่นหรือร้อยแก่นสารสิน มาดำเนินกิจกรรมในพื้นที่เป้าหมายในจังหวัดร้อยเอ็ดทั้ง 20 อำเภอ และในเขตพื้นที่การศึกษาของเขต 27 ที่เราทางสมาคมผู้บริโภคร้อยเอ็ดได้ดำเนินกิจกรรมมาในวันนี้เป็นเวทีที่ 10 ที่เราดำเนินกิจกรรมในเวทีรณรงค์หมอลำและตลกพื้นบ้าน โดยปัญหาของเขตขอนแก่นของเรามีปัญหาอันดับหนึ่งก็คือในเรื่องของปัญหามะเร็งท่อน้ำดี ประเด็นที่2เป็นปัญหาการพัฒนาอนามัยแม่และเด็ก โดยมุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาเด็ก ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยควร ประเด็นที่3การส่งเสริมสนับสนุนภาคีภาคประชาชนและภาคีอื่นๆ ปัญหาที่4โรคเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหลอดเลือดสมองตีบ ประเด็นที่5ประเด็นการสร้างเสริมสุขภาพของแรงงานนอกระบบ การจัดเวทีรณรงค์หมอลำและตลกพื้นบ้านเกี่ยวกับโรคมะเร็งท่อน้ำดี และปัญหาการสร้างเสริมป้องกันโรคของเขตเกตในครั้งนี้ เป็นการให้ความรู้ผ่านสื่อหมอลำและตลกพื้นบ้าน โดยคุณไพบูลย์ผิวไทยสงฆ์หรือหมอลำไพบูลย์เสียงทอง โดยทางสมาคมผู้บริโภคร้อยเอ็ด ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตเจ็ดขอนแก่น มาดำเนินกิจกรรม ทั้งในสถานศึกษาและในชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนนักศึกษา ประชาชนในพื้นที่ มีภูมิคุ้มกัน และตระหนักในการเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดี รวมทั้งปัญหาการสร้างเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคของเขตด้วย ข้อ 2 เพื่อสร้างแกนนำเฝ้าระวังโรคมะเร็งท่อน้ำดีในพื้นที่ ให้มีความรู้ความเข้าใจ และส่งต่อข้อมูลกับกลุ่มเสี่ยงในชุมชนได้ ในพื้นที่อำเภอหนองฮีนะคะ ก็เป็นพื้นที่เป้าหมายหนึ่งของโครงการฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ที่กลุ่มประชาชนหรือกลุ่มอสม ในวันนี้ก็มีกลุ่มอสมเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วยนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกล่าวเปิดเวทีรณรงค์หมอลำและตลกพื้นบ้านเกี่ยวกับโรคมะเร็งท่อน้ำดี และปัญหาการสร้างเสริมป้องกันโรคของเขต ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านอาภรณ์ อัฏฐาโส ผู้จัดการสมาคม ผู้บริโภค ร้อยเอ็ด คณะทำงานผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ด เครือข่ายอสม คณะครูอาจารย์ โรงเรียนหนองฮีที่เคารพและสวัสดี ลูกๆชาวหนองฮีเจริญวิทย์ที่น่ารักทุกคน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลาย ได้ให้เกียรติ มาเป็น ประธานในพิธีเปิดณเวทีรณรงค์หมอลำและตลกพื้นบ้านเกี่ยวกับโรคมะเร็งท่อน้ำดี และปัญหา การสร้าง เสริมและป้องกัน โรค ของเขต ภายใต้โครงการ รณรงค์การสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตนเองในชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ตามที่ได้รับรายงาน จากผู้จัดการสมาคมผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ด ได้กล่าวรายงานมานั้น ผมเห็นว่าปัญหา การสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนั้น เป็นปัญหาอันดับหนึ่ง ซึ่ง ก็คือปัญหา มะเร็งท่อน้ำดี หรือพยาธิใบไม้ในตับ ที่ประชาชนในพื้นที่ ของจังหวัด เป็นจำนวนมาก ตามข่าวที่ได้มีการรวบรวมแล้ว ทราบว่า ปัญหาของสปสช.เขต 7ต่างๆมีหลายประการด้วยกันดังนี้ 1. ปัญหามะเร็ง ท่อน้ำดี 2. ประเด็นการพัฒนาอนามัยแม่และเด็ก โดยมุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาเด็ก ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ประการที่ 3 ประเด็นการส่งเสริมสนับสนุนภาคีภาคประชาชน และภาคอื่นๆ ประเด็นที่ 4 ปัญหาโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน หลอดเลือดสมองตีบ ประเด็นที่ 5 คือประเด็นการสร้างเสริมสุขภาพแรงงานนอกระบบ การรณรงค์ในครั้งนี้ ได้ใช้สื่อหมอลำและตลกพื้นบ้าน เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ข้อความ ความรู้ความเข้าใจ ให้กับนักเรียน เพื่อเป็นการสร้างความตระหนัก และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตนเอง เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรค รวมทั้งนำความรู้ไปขยายผลในครอบครัว และชุมชนของตนเอง ให้ เกิดนวัตกรรมในโรงเรียนของกลุ่มนักเรียนแกนนำ ในท้ายที่สุดนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครองทุกท่าน และขออวยพรให้การประชุมเวที รณรงค์หมอลำและตลกพื้นบ้านเกี่ยวกับโรคมะเร็งท่อน้ำดี และ ปัญหาการสร้างเสริมและป้องกันโรคของเขต จงประสบผลสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านทั้งหลายได้มุ่งหมายไว้ ผมขอเปิดเวที รณรงค์หมอลำและตลกพื้นบ้านเกี่ยวกับ โรคมะเร็งท่อน้ำดีและปัญหาการ สร้างเสริมและป้องกันโรค ของเขตณบัดนี้
ขอบคุณครับโอกาสนี้ครับขอเชิญท่านประธานครับรับมอบเงินงบประมาณการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับพร้อมด้วยนะครับรับเสื้อครับของทางสมาคมผู้บริโภคร้อยเอ็ดครับ